สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตกันหน่อยวันหยุด วันหยุดได้เข้าสวน วันไม่หยุดก็เข้าสวนนะ ช่วงนี้ จะรกๆนิดนึงแหละ เพราะว่า ฝนตกมาก็ได้อะไรนะ ได้น้ำ ฝนตกมาช่วงนึงแล้ว ฝนตกมาแล้ว ใส่ขี้วัวนี่ต้นมะเฟืองจ้ะ มะเฟือง อันนี้ต้นเงาะดูท่าว่าอ๋อรอดจ้ะ ไปย้ายมาอีกที่หนึ่งแล้วมาปลูก มันผลัดใบ ได้อยู่นะ นี่ก็ ทำวันละนิดวันละหน่อยค่ะ อ่า ให้แบบไม่ได้ใช้ยาก็เลย ขุดขุด ออกบ้าง เดี๋ยวรอบหน้าจะตัดหญ้าละ คือเนี่ยพยายามดูดินเห็นไหมดินเริ่มดำแล้ว มันเป็นดินที่เราขุดมาแล้วมันยังไม่มี ไม่ได้เก็บหน้าดินไว้ด้วยไงตอนขุด เลยทำให้ ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้มี ไม่ได้มีอินทรีย์ไม่ได้มีอะไรมากในดินน่ะ ในดินเป็นดินขุดมาก็เลย ดินไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ก็ ฉีดน้ำหมัก บำรุงดินไปเรื่อยๆ เลี้ยงดินไปก่อน ดินจะได้เลี้ยงพืชเนาะ หญ้าบางส่วนก็เอาออกทีละนิดทีละหน่อยที่มันมาแย่งปุ๋ยแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้ตั้งใจจะฉีด ไม่ได้ตั้งใจจะใช้สารเคมีก็ต้องรอ อันนี้มะเฟืองค่ะ พริก รู้สึกว่าเริ่ม อ่าเริ่มเป็นดอกละ นี่ก็พริกปลูกตลอดแนวไปนู่น มีฝรั่งฝรั่งก็ เพิ่งเริ่มหัดเป็นดอก นี่ก็กำลัง เพาะ ผักบุ้งแก้ว เพาะผักบุ้งแก้วแล้วเดี๋ยวพอ โตอีกนิดหน่อยนึงก็ จะเอาไปลงในน้ำละ ใส่ตะกร้าไว้ก่อน จะได้ ยกเคลื่อนย้ายง่ายๆมีพริกหยวก มะเขือ ข้าวโพด แตงโมโดนแดดแรงๆไปแตงโมหลับเลย ถั่วฝักยาว Red Lady อืม อันนี้คือเจริญงอกงามดีมาก ไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเลย เนี่ย เจริญงอกงามได้ดีมากๆ ก็พื้นที่ทั้งหมดสามไร่นะคะ โคกหนองนา เป็น ดินที่ดินเดิมจะเป็นสวนปาล์ม เพราะฉะนั้น ดินมันก็เลยไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นอะไรเขาเรียกปลูกเชิงเดี่ยวใช่ไหม เป็นปาล์มมาตลอดดินมันก็ไม่ได้สวยงามมาก เราก็ใส่ปุ๋ยอยู่ทุกปี ตอนนี้ก็เลยเหมือนมาเริ่มต้นใหม่ มาเลี้ยงดินใหม่ ก็ ต้องใช้เวลาค่ะ นี่ก็เรดเลดี้ เสียบยอด ปลูกทุเรียนไว้กิน บ่อปลา โอ้ย โตละ โตละ เรดเลดี้ เพาะชำอินทผลัมไว้ ต้องค่อยๆ ค่อยๆทำค่ะทุกคน นี่บ่อปลา นี่บรรยากาศดีไหม หายเหนื่อยค่ะ เห็นน้ำใสๆ เห็น ต้นไม้ นั่งลมพัดโกรก ใช้ความคิดใช้สมาธิก็ สมองจะแล่นมาก เพราะบรรยากาศดี บรรยากาศดีค่ะ ตอนนี้ก็กี่โมงเนี่ย ตอนนี้ บ่ายสอง แดดยังแรงอยู่ รอแดดร่มๆกว่านี้อีกหน่อยนึงเนาะ จะได้ ลุยในแปลง ตอนนี้ก็เริ่มเพาะ ผักบุ้งมะเขือ ถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้ค่ะ เอาไว้ กินเองด้วย แบ่งปัน คนนั้นคนนี้เนาะ ได้กินของกรอบๆสดๆ ไม่มี ไม่มีสารเคมี ไม่มียาฆ่าแมลง ก็ถือว่าเป็นความสุข อีกหน่อยมันได้อยู่เต็มตัว ทำเต็มเวลาเนี่ย ก็ น่าจะมี ผลผลิต มีอะไรต่างๆทำเยอะขึ้นแหละ นี่ก็มีปลาอยู่ เหลือจากที่นก ดำลงไปกินก็ยังคงเหลืออยู่ค่ะ เพราะมันมีแซนด์วิชปลา ปลามันก็แอบใต้ฟาง แล้วก็มีพวกสาหร่าย ปลามันก็ไปมุดใต้สาหร่าย ก็รอดชีวิตจากนกเป็ดน้ำ แต่เหลืออยู่ไม่รู้กี่ตัวแหละ เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันใหม่ โคก หนองนาปีเหลงค่ะ ไว้อัปเดตใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน